คลิปนี้เราอยู่กันที่เรื่องการทำธุรกิจร้านค้าปลีก คืออะไรมีประเภทใดบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับผม ร้านค้าปลีกก็คืออย่างง่ายๆ คือเป็นธุรกิจ ค้าปลีกนะฮะ คือธุรกิจที่เกิดการซื้อขายสินค้าระหว่าง ผู้ส่ง ถึงผู้บริโภคโดยตรงนะฮะ ขายสินค้าหรือบริการที่ส่งถึงผู้บริโภคโดยตรง <laughs> โอเค ซึ่งจะ ขายอะไรก็ได้ที่ถูกกฎหมายนะฮะ และเป็นการขายสินค้าถึงมือผู้บริโภคคนสุดท้าย นะครับผม ก็ เลคเชอร์ไว้เลยว่า หัวข้อใหญ่ๆหลักๆเลยคือร้านค้าปลีกเนี่ย คือสุดยอดของกระบวนการต่างๆที่นำมารวมกันเพื่อดึงดูดผู้บริโภคและสร้างยอดขาย ก็หมายความว่า เราจะสามารถเอา ยุทธวิธีหรือรูปแบบ ในการทำร้านในการจัดการร้านในการบริหารจัดการต่างๆเนี่ย เราสามารถเอา ของแบบอื่นมาทำในแบบนี้ได้นะครับผม สมมุติเราก่อตั้งร้านขึ้นมา1ร้าน เรา ก็ ไปดู หรือไปศึกษามาฮะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะฮะ พอเรารู้แล้วเราก็จะเอาวิธีการของร้านประเภทอื่นๆมาทำในร้านนี้ได้นะฮะ ก็ผู้ค้าปลีกก็ จัดหาสินค้าจากผู้ค้าส่งมานะครับ เพื่อขายกับผู้บริโภคนะฮะ ในการจัดหาสินค้ามาคงคลังนั้นก็ คนขายเองก็จะต้องตรวจสอบความต้องการของลูกค้า ที่มีนะฮะ ที่ว่าเป็นไปในทิศทางใดและยังต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ค้า และกับลูกค้าด้วยนะครับ รวมถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลง อันนี้ผมก็เห็น ด้วยนะครับว่ามันก็มีความจริงอยู่นะฮะ แต่ก็ เราจะได้ ยังไง เอาดีไว้ก่อนอะ เอาทำให้มันดีไว้ก่อนอะทำให้มันดีเลยเดี๋ยวมันก็จะดีเอง <laughs> ยังไงก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนผู้ค้าส่งแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับผม มาดูห่วงโซ่อุปทานนะฮะ กระบวนการต่างๆก็อย่างนี้นะฮะ ผู้ผลิต ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีก ผู้บริโภค หรือร้านค้า <coughs> ปลีกบางประเภทเนี่ย ก็จะเป็นร้านค้าส่งอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็คือว่าจะเป็นทั้งผู้ผลิตเป็นผู้ค้าส่งเป็นผู้ค้าปลีกและผู้บริโภคเนี่ยก็มาซื้อที่ ตรงจุด2นะฮะคือเป็นทั้งผู้ค้าส่งเป็นทั้งผู้ค้าปลีกลูกค้าก็จะมีทั้งลูกค้าคนสุดท้ายแล้วก็ลูกค้าที่เป็นร้านค้าปลีกนะครับผม ก็ เคล็ดลับในการทำงานฮะพฤติกรรมของผู้บริโภคฤดูกาลเศรษฐกิจภูมิอากาศและทำเลร้านค้ามีผลอย่างมากต่อการนำสินค้ามาขายนะฮะว่าจะขายอะไรดีนะฮะ ก็ เป็นนั้นผมจะต้อง อันนี้เราก็มาศึกษาไปด้วยกันนะฮะ แต่จริงๆผมก็อ่านมาแล้วหลายรอบ ผมก็อยากจะทำให้ร้านค้าของผมเนี่ย มันให้ประสบการณ์ช้อปปิ้งที่แตกต่างนะฮะ แล้วมีความสนุกนะฮะอันนี้ประเภทร้านค้าปลีกแบบอย่างดีติดแอร์เลยนะ ผมก็เป็นร้านประเภทนี้นะครับเป็นอย่างนี้แหละฮะแต่ ไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้อะไร <laughs> โอเค ก็จัดการดูแลทุกอย่างภายในร้านเองคนเดียวนะฮะ <coughs> ก็สำหรับถ้าเกิดซื้อของมาไว้สต็อกเยอะๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีสต็อกเนี่ยก็ต้องมีสัก2คนนะครับในการ ทำร้านค้า แล้วก็เพิ่ม ในการ เพิ่มในด้านออนไลน์ด้วยนะครับผม ในการ Delivery ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรมากนะฮะบัญชีอะไรต่างๆระบบระเบียบการจัดการก็จัดการเองซะมากกว่าเพราะมีขนาดที่มีใหญ่มากจัดการเองก็คือ ก็ ทำตามระบบที่ร่ำเรียนมานะฮะ ก็ระบบที่ร่ำเรียนมาก็มันก็เหมือนกับ การทำเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ <coughs> มันก็เหมือนกับการทำ เซ็นทรัลมันก็เหมือนกับการทำ แมคโครหรือการทำร้านต่างๆมันก็เหมือนกันนะมันมีวิธีเดียว ตัวอย่างร้านค้าปลีกขนาดเล็กนะฮะก็เป็นประมาณนี้ เราไปดูร้านค้าปลีก ที่เพิ่มระดับขึ้นนะฮะเป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะก็คือว่าจะ แบบตอบสนองความต้องการแบบเร่งด่วนแก่ลูกค้าที่มีสินค้าหลากหลายส่วนใหญ่เป็นอาหารเครื่องดื่มของใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีระบบอะไรต่างๆร้านนี้ถูกพัฒนาให้เป็นร้านค้าสมัยใหม่นะฮะ สะดวกสบาย ให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะเช่น 7-Eleven นะฮะ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็เป็นเนี่ยขายอาหารผักสดเนื้อสัตว์อาหารอะไรต่างๆเช่นท็อปโอเค ห้างสรรพสินค้านะฮะ ตัวอย่างเช่นเซ็นทรัลโรบินสันนะฮะ ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ก็ เทสโก้โลตัสหรือร้านที่เป็นขนาดใหญ่ๆนะก็มี แมคโครบิ๊กซีเทสโก้โลตัสหรือที่ไม่ใช่แมคโครบิ๊กซีโลตัสก็มีหลายร้านนะครับผม อันนี้ตัวอย่าง ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ที่เน้นขายสินค้าเฉพาะกลุ่ม ก็เช่น Home Pro นะครับ ร้านค้าปลีกคือธุรกิจที่เกิดการซื้อขายสินค้าเป็นรูปแบบร้านค้าปลีกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักร้านค้าปลีกแต่ละรูปแบบกระจายอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ถ้ารู้วิธีจัดการบริหารร้านค้าก็จะทำให้ยอดขายเติบโตไปได้เรื่อยๆหากคุณอยากทราบว่าวิธีบริหารร้านค้าอย่างไรสามารถอ่านได้ที่นี่เลยค่ะ5ทริคในการบริหาร ร้านค้าปลีกยุคใหม่ ก็ ใครที่สนใจต้องการ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ pnstoreteller.com pnstoreteller.com นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยพิมพ์เข้าไปตามนี้นะ pnstoreteller.com เขาจะมีเรื่องราวต่างๆให้ได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นเว็บไซต์ หรือก็ในทาง Facebook ของเขานะครับผมจะลองกดเข้าไป อ้าว <laughs> โอเคงั้นไม่เป็นไร นี่ครับก็มีสำหรับใครที่ทำงาน ธุรกิจร้านค้าปลีกครับก็มาครับมาศึกษา ร่วม ดูร่วมศึกษากันนะครับ ก็ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ